อย่าลืมกด subscribe แล้วแตะที่กระดิ่งเป็นกำลังใจให้น้องปาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทักทายพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะคะ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยค่ะ ของช่องร้านเกจิมหาเวทนะคะ ก็เดือนกรกฎาแล้วเนาะ กรกฎาคมแล้วนะคะ ครึ่งปีผ่านไปแล้ว ก็เริ่มต้นเดือนนะคะ ด้วยดวงเศรษฐี อ่า ขอให้เดือนนี้นะคะมีแต่ดวงเศรษฐีกันและวันนี้วันที่หนึ่งด้วยเนาะ ก็ขอให้ร่ำรวยกันทุกท่านนะคะ สำหรับรุ่นนี้ค่ะ เรียกสั้นๆเลยว่าดวงสาม น้องปาเคยอัดคลิปหลายรอบมากๆแล้ว แล้วก็ช่วงนี้มีลูกค้ามาสอบถามเยอะมาก ด้านหน้านี้กล่องสีม่วงคือไม่ฝังตะกรุดนะ เป็นดวงเศรษฐีนะคะ รุ่นรวยหนุนดวงนะคะ ถือว่าเป็นดวงเศรษฐีสามนะคะ เป็นรุ่นเนี้ยวัดสร้างเองด้วย ออกวัดป่าหนองหล่มนะคะ ที่จังหวัดสระแก้ว แล้วก็เกจิคณาจารย์คือเยอะแยะมากมาย เยอะแยะจริงๆเลยที่มาปลุกเสกพุทธาภิเษกรุ่นนี้ เหลืออะไรกันบ้าง อยากจะบอกว่าโชคดีมากน้องปาได้ไปเจอนะคะ ค้นไปค้นมาอ่ะ ไปเจอรายการนี้นะคะ เป็นรายการหน้ากากทองคำรุ่นนี้มีหลากหลายรายการมากนะคะ แล้วก็มีหลากหลายฝังตะกรุด มีหลากหลายเนื้อ มีกำไล มีผ้ายันนะคะ มีพระบูชา มวลสารไม่ต้องพูดถึงมวลสารเก่าๆเยอะมาก แล้วก็เป็นมวลสารยันดวงเศรษฐีรุ่นแรกที่หลวงปู่หมุนนะคะ หลวงปู่หมุนปลูกเสกไว้ให้ ด้านข้างนี้นะคะ ตามที่เห็นเลยในภาพเนี่ย ถ้าเห็นเนี่ย เห็นไหมว่าจะมีรอยรานนะคะ รอยปิรอยรานเกิดขึ้นได้สำหรับพระผงอยู่แล้ว และยิ่งมีมวลสารเก่า ยิ่งฝังนู่นฝังนี่เนี่ย จะมีรอยปิรอยรานนะคะ เป็นเรื่องปกติธรรมดาเหมือน อ่า ของทันยุคเนาะ ของหลวงปู่นะคะ ก็มีค่ะ รานตรงตะกรุดมั่ง รานข้างมั่ง ปิข้าง หรืออะไรอย่างเงี้ย คือมีเป็นเรื่องปกติธรรมดา อันนั้นเป็นหน้ากากทองคำนะคะ เขามีหน้ากากทองคำ มี อ่า อะไรอะ ตะกรุดทองคำนะคะ สามดอก แล้วก็มีตะกรุดเงินตะกรุดทองคำ ตะกรุดเงิน นี่คือตะกรุดทองคำนะ ตะกรุดทองคำ แล้วก็ตะกรุดเงิน แล้วก็มีตะกรุดเงินคู่ด้วย แล้วก็มีแบบไม่ฝังตะกรุด นี่เลย อันนี้เป็นตะกรุดทองคำนะคะ คือเก่าเก็บมาก น้องปาไปหามาไปรื้อของมาแล้วเจอ เหลืออยู่อย่างละองค์เท่านั้นนะคะ รุ่นนี้มวลสารเยอะ เกจิคณาจารย์มาเสกเยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวปาจะลงรายละเอียดเอาไว้ให้นะ ใต้คลิปนะคะ ว่ามีเกจิคณาจารย์ท่านใดอะไรยังไงบ้าง แล้วก็มวลสารเนี่ยเก่าๆเยอะมากๆ มวลสารที่หลวงปู่ปลุกเสกรุ่นนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นของวัดป่าหนองหล่ม ดวงเศรษฐีสามนะคะ ถือว่า รวยหมุนดวงรุ่นเนี้ยจริงๆนะคะ เพราะว่า พวกมวลสารเก่าๆเยอะมากๆเลย สำหรับรายการนี้เนี่ยเป็นตะกรุดนะคะ เงินตะกรุดทอง อ่า ตะกรุดเงินตะกรุดทอง และจะมีรอยราน อันนี้น้องปาแจ้งไว้ก่อนเลย เพราะว่าเป็นอย่างที่บอกค่ะว่าเป็นเรื่องปกติ มีรอยรานทุกองค์ ยังไงก็จะต้องรานทุกองค์ค่ะ นี่ ยกเว้นของแบบว่าทำเก๊ทำเสริมนะ ของใหม่ๆอาจจะยังไม่ราน <laughs> อันนี้คือเก่าเก็บแล้วก็หลายปีนะ ออกตั้งแต่ปี หกศูนย์หกหนึ่ง นะคะ ก็ ห้าหก ปีผ่านมาแล้ว สำหรับรุ่นนี้นะ นี่ ยิ่งพอฝังพระผงเนี่ยยิ่งพอฝัง แล้วถ้าเกิดว่ามีมวลสารเก่าๆเยอะๆอะค่ะ ยิ่งพอฝังนู่นฝังนี่ ฝังตะกรุด ฝัง เอ่อ แอaccessory ทั้งหลาย ออปชั่น ทั้งหลายเนี่ย ยิ่ง ยิ่งเยอะเลยค่ะ ยิ่งมีรอยปิ รอยลาน รอยกระเทาะ รอยหลุดของมวลสาร เป็นเรื่องปกติธรรมดาอยู่แล้ว นี่กล่องสีม่วงเหลือเพียงเท่านี้นะคะ ดวงสามปลาเหลือเพียงเท่านี้ ซึ่งเมื่อปลายสัปดาห์เนาะของเดือนมิถุนายนนะคะ มีลูกค้ามาบูชาไปเยอะมากหลายท่านมาก เลยเอ๊ะ สงสัยคงมีประสบการณ์ และราคาเนี่ยเราปาจะแจ้งเอาไว้ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะคะ อ่า ไปดูได้เลยจะปักหมุดเอาไว้ให้ ที่สำคัญบางท่านบอกว่า Shopee ขายเท่านี้เอง อ่ะ งั้นไปซื้อเลยค่ะ สะดวกใจซื้อที่ไหน บูชาที่ไหน เช่าได้ที่ไหน ซื้อได้เลย เพราะว่า อันนั้นคือของเก๊เขามีเยอะมากนะคะ ของเก๊รุ่นดวงสามเยอะมากๆ เพราะประสบการณ์เยอะ แล้วก็อย่างที่บอกของดีต้องมีเก๊อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นของปาแท้ล้านเปอร์เซ็นต์ ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามน้องปาได้ค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ ศูนย์จองพระใหม่ร้านเกจิมหาเวท สวัสดีค่ะ